เมนูเปิดหม้อวันนี้นะคะ ไก่ทอด ไร้น้ำมันจ้า เทลงไปเลย ฟาบเข้าไป จัดเรียงให้ดีนะจ๊ะ เอาหนังขึ้นจ้า หนังจะได้กรอบนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสุกแล้วหน้าตาจะดีขนาดไหนนะจ๊ะ เราจะตัดไปที่ ไก่ทอดนะคะ สองร้อยนะคะ ไฟที่ ยี่สิบนาทีนะคะ ไปเลย เครื่องทำงานแล้วนะคะ ว้าว